เยอะที่สุดในโลกก็คืออินเดียนะคะ แล้วจะมีการเลือกตั้งผู้นำทั้งทีก็จะต้องใช้เวลายาวนานมากที่สุดกว่าใครเพื่อน อินเดียค่ะ เรากำลังพูดถึงอินเดีย แล้วก็การเลือกตั้งของอินเดียเริ่มต้นขึ้นไปแล้ว สิบเก้า เมษายน ไม่ใช่วันเดียวเสร็จนะคะผู้ชม สี่สิบสี่ วันที่จะต้องใช้การเลือกตั้งทั้งหมดกว่าประชากรเป็นพันล้านคนจะใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ตอนนี้เนี่ยผู้นำอินเดียคนปัจจุบันก็คือนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี และคาดว่าครั้งนี้เขาก็น่าจะชนะเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคะแนนนิยมเขาก็ยังคงสูง อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้โมดียังคงรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้ ติดตามใน Side Story ค่ะ
การเลือกตั้งทั่วไปของอินเดียที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเก้า เมษายน และจะสิ้นสุดในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน นักวิเคราะห์ต่างคาดการณ์อย่างมั่นใจว่านายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้นำประเทศคนที่สองที่อยู่ในอำนาจได้ถึง สาม สมัยซ้อน ต่อจากนายกรัฐมนตรียาวาฮาราเนรู ผู้นำคนแรกของอินเดีย หลังจากได้รับเอกราชจากอังกฤษ ไม่เพียงแค่นั้นนายกรัฐมนตรีโมดียังคงตั้งเป้าว่าพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลชุดปัจจุบันที่ใช้ชื่อกลุ่มว่าพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติจะกวาดที่นั่งในรัฐสภารวมกันเกินกว่า สี่ร้อย ที่นั่งจากทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสาม ที่นั่ง โดยพรรคแกนนำอย่างภารติชนะตะหรือ บี เจ พี ซึ่งจะได้เก้าอี้ที่นั่งมากถึง สามร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่ง ซึ่งตลอด เจ็ดสิบเจ็ด ปีของประวัติศาสตร์การเมืองอินเดียในฐานะประเทศเอกราชมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่พรรคการเมืองสามารถครองเสียงในสภาได้เกือบ สี่ร้อย เสียง โดยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งพรรคคองเกรสแห่งชาติอินเดียคว้าเก้าอี้ในรัฐสภาได้ สี่ร้อยสี่ เสียง จากที่นั่งทั้งหมด ห้าร้อยสิบหก เสียง ปัจจัยที่ทำให้นายกรัฐมนตรีโมดีมีความมั่นใจเช่นนี้ เป็นเพราะคะแนนนิยมส่วนตัวที่สูงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มผู้สนับสนุนมองว่านายกรัฐมนตรีโมดีคือผู้นำที่เข้มแข็งที่พร้อมเผชิญหน้ากับศัตรูของประเทศอย่างปากีสถานไปจนถึงชนชั้นนำฝ่ายเสรีนิยม โดยผู้นำอินเดียยังได้รับความนิยมจากผู้ที่มีฐานะดีที่ได้รับอานิสงส์จากเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วตลอดระยะเวลา สิบ ปีเต็มที่เขาดำรงตำแหน่ง เช่นเดียวกับผู้ที่มีฐานะยากจนที่ได้รับประโยชน์จากนโยบายแบบให้เปล่าหรือการให้เงินอุดหนุนเช่นสินค้าอาหารและที่อยู่อาศัยอีกปัจจัยคือการเชิดชูแนวคิดชาตินิยมฮินดูซึ่งเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในอินเดีย โดยนายโมดีแสดงออกมาอย่างชัดเจนในหลากหลายโอกาส ทั้งการร่วมฝึกโยคะหมู่ที่ถ่ายทอดทางโทรทัศน์ การยกย่องการกินมังสวิรัติและการทำพิธีเปิดวัดพระรามในเมืองอโยธยา ซึ่งจุดก่อสร้างเคยเป็นสถานที่ตั้งของบาบรีมัสยิด มัสยิดเก่าแก่อายุหลายร้อยปี อย่างไรก็ตามรัฐบาลอินเดียได้ถูกวิจารณ์ในเรื่องสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะการเลือกปฏิบัติกับชาวมุสลิม เช่นการยกเลิกสถานะพิเศษ ปกครองตนเองของแคว้นแคชเมียร์ การออกกฎหมายห้ามมอบสัญชาติให้ผู้อพยพที่นับถือศาสนาอิสลาม และการเพิกเฉยต่ออาชญากรรมที่ชาวมุสลิมตกเป็นเหยื่อ แต่เมื่อพิจารณาจากฐานความนิยมอันแข็งแกร่งของโมดีแล้ว ความน่าสนใจของการเลือกตั้งอินเดียคราวนี้จึงไม่ใช่การลุ้นว่าฝ่ายใดเป็นผู้ชนะ แต่สิ่งที่ต้องจับตามอง คือนายกรัฐมนตรีโมดีจะได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลาย หรือแลนด์สไลด์ตามที่คาดหวังไว้หรือไม่